ไม่สู้ก็ไม่มีกิน ไม่ดิ้นก็มีแต่อดตาย หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 20 ครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ 200 บาทครับ บูชา 2 องค์ 300 บาทครับ จัดไปครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ เสียนบาทครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ 200 บาทสวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ 2ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆเนียนๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ 3ครับเป็นเหรียญพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่า นภาลัยครับ เหรียญเนื้ออัลปาก้าครับ ปีพ.ศ. 2511 ครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ 200 บาทครับ ก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 4 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับน่ามองน่าบูชาครับ 200 บาทครับไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ 6ครับเป็นหล่อโบราณครับ รูปหล่อโบราณเก่าครับ หลวงพ่อน้อยครับ เนื้อโลหะสวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ รายการที่ 7ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ200 บาทครับหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ 8ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแก่งแก่งมันๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่ 9ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับหล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่ 10ครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่าครับ ลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นพระสมัยอยุธยาครับเมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ รายการที่ 11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะแก่ทองครับหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ รายการที่ 12ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ 13 ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ 14 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าเก่าพุนๆเลยครับ ลงรักเก่าๆเลยครับมีคราบลาลักด้วยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่ 15 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 16 ครับ เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าครับ เนื้อชินตะกั่วออกชินเงินครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับ เล็กดีรสโตครับ รายการที่ 17 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่มเลยครับเนื้อตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับเนื้อหนึกนุ่มครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 18 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 19 ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ ด้านหลังครับที่ระลึก2478ครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับเนื้อมันๆเลยครับเก่าเก่าค่ำๆเลยครับ200 บาทครับผ่านตลอดสายครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 20 ครับ น่าจะเป็นพระ กิ่งตั๊กแตนครับอุปคุตครับ หล่อโบราณเก่าครับ มหาบารมีครับ มหาโชค มหาลาภครับ เมตตามหาอุดครับ รายการที่ 21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆคมๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สวยได้ใจเลยครับ200 บาทก็บูชาได้ครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่ 22ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่ 23ครับเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะครับ หลังยันยุ่งครับ ต่อโค้ดเลข 3ครับ เนื้อมันๆเลยครับ ปิดตาหล่อโบราณครับ รายการที่ 24ครับ เป็นหล่อโบราณฐานลูกเต่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนครับ วัดถ้ำขุนเนนจังหวัดพิจิตรครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 25ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันเก่าๆสภาพใช้ครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่ 26ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะอมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ 27ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าๆเนื้อแน่นๆ นุ่มๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับ200 บาทครับ บูชา2องค์300 บาทครับ สวยมากสวยน้อยก็200 บาทครับ รายการที่ 29 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 31 ครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเงินครับ หุ้มทองแดงครับ รูปถ่ายขาวดำครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เมืองชาละวันครับจังหวัดพิจิตรครับ รายการที่ 32 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนวลนวลเนียนเนียนเลยครับ มองแล้วน่าศรัทธาครับ รายการที่ 33 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยๆโดนใจเลยครับ รายการที่ 34 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆครับ สวยคมครับ องค์พระล่ำล่ำได้สัดได้ส่วนครับ สวยงามอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ 35 ครับ เป็นพระกำแพงเปิดโลกครับ เนื้อชินตะกั่วหลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 36 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ วัดห้วยเขนครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 37 ครับ เป็นหนุมานครับ หนุมานชาญสมรครับ เนื้อโลหะเก่าครับ หล่อโบราณครับ ใต้ฐานตอกโค้ดดีครับ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนครับ รายการที่ 38 ครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อโลหะครับ ด้านหลังยันนูนครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ มาดูถาดที่ 2 กันบ้างครับ พิเศษครับ ใส่ไข่ 2 ฟองครับ รายการที่ 1 ครับ เป็นพระสมเด็จครับ หลังตาโล่ครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเต๋คงทองครับ เหรียญพระพุทธกวักครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ สวยๆแล้วครับ หลวงพ่อเต๋ครับ จังหวัดนครปฐมครับ หลวงพ่อคงทองเต๋ครับ รายการที่3ครับ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินเก่าครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ พระผงสุพรรณครับเมืองสุพรรณบุรีครับ รายการที่4ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับก้นกึงครับ โค้ดวจครับ ต่อโค้ดวจครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จงาแกะครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่6ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อมันๆแน่นๆเลยครับนวลๆเลยครับ สมเด็จหลังตาโล่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับมองแล้วสะดุด ตาสะดุดใจครับ รายการที่8ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ วัด ช่องแคครับ ก้นกึงครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ สวยๆคมๆเลยครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับจังหวัดนครสวรรค์ครับ รายการที่9ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ ใต้ฐานต่อโค้ดรูประฆังครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับสวยๆคมๆครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการต่อไปครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆอมเขียวเลยครับ รายการสุดท้ายครับเป็นเหรียญพระครูวิมลคุณากรครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ2466ครับ ห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ ลมพัดโชยโชย ลมพัดโชยโชยครับ ขอบคุณครับ